กราบสวัสดีนะครับคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็พามาตกปลา เอาปลาไปทำกับข้าวนะครับผม ก็เป็นบ่อข้างบ้านนะฮะเป็นบ่อเลี้ยงธรรมชาตินะฮะ ก็ เป็นบ่อเล็กๆนะครับผมทอดแหก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะง่ายไปนะฮะเราก็มาตกปลากันดีกว่านะฮะ เพื่อ ความบันเทิงนะครับผม แล้วก็เอาปลาไปทำกับข้าว นะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ไม่ได้ออกหมายไปไหนนะครับผมก็อยู่บ้านตกปลานะครับผม ก็หมายข้างบ้านไม่ค่อยกินนะฮะก็เลย มาตกในบ่อนะฮะอันนี้ก็ปล่อยไปเป็นบ่อธรรมชาตินะฮะให้พวกข้าวพวกอะไรกินนะครับผม ก็มาเอาปลาสัก 4-5 ตัวนะฮะทำข้าวกินนะฮะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันดูนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้ก็เอาเบ็ดคันเดียวพอนะครับผมคันเดียวก็น่าจะตกไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ลุยครับ กินนะครับผม เป็นปลาตะเพียนนะฮะ ใสสวยๆเลยฮะ ตีย้ำๆจุดเดิมๆนะว่าอาหารไปกองที่เดียวกันนะครับผมโอเคครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็ได้แค่2ตัวนะเหมือนว่าปลามีแต่ไม่ยอมกินเบ็ดนะครับผมนี่ ปลาตะเพียนนะ 2 แต้มครับผม เหมือนว่าปลามีแต่ว่ามันไม่กินเบ็ดนะฮะ ผิดคาดนะครับโม้ไว้เยอะว่า <laughs> เบ็ดคันเดียวปลาก็กินกระจุยนะฮะ แต่ว่าผมมาตกประมาณช่วงกลางวันนะมันเงียบๆนะปลาที่นี่มันจะกินช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะฮะ กินเป็นเวลา หรือว่าปลามันบางตัวแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ก็ เงียบนะได้แค่2ตัวนะนั่งมาสักพักหนึ่ง ก็ยังถือว่าไม่แห้วนะครับผมยังได้ปลาไปกินนะครับผมโอเคครับ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ ถ้ามีเวลาก็จะออกหมายนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับผมก็เลยหยุดก่อนนะฮะ พักผ่อนนะครับผมแต่ว่าคลิปก็จะมีลงให้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามีสต็อกคลิปไปอยู่บ้างเหมือนกัน โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปยังหมายนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะไปที่หมายไหนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมกราบสวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ